أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและขอความบารอกะห์ประสบกับพี่น้องมุสลิมมุสลิมะห์และพี่น้องชาวษะกอฟะฮที่เคารพรักทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์ เป็นช่วงโอกาสที่ดีสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ที่ ช่วงโอกาสของการที่เราจะได้รับ ผลบุญที่มากมาย ก็คือช่วงของวันที่10ของเดือนมุฮัรรอม ที่เรียกว่าวันอาชูรอ วันอาชูรอเป็นวันหนึ่งที่มีความสำคัญมาก และเป็นสิ่งที่ ในหลักการอิสลามได้ มีหลักการปฏิบัติอยู่นั่นก็คือการถือศีลอดในวันอาชูรอ เป็นสิ่งที่ถูกปฏิบัติ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีผลบุญที่ยิ่งใหญ่ครับ ผลบุญที่ยิ่งใหญ่นั้นก็คืออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษบาปในปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่ บางคนอาจจะมองดูว่าผลบุญของการลบล้างบาปนั้นอาจจะไม่มีค่าแต่จริงๆแล้วในชีวิตของพวกเราทุกคนนั้น ล้วนแต่มีการผิดพลาด และก็สิ่งที่ จะได้รับการอภัยโทษนั้นมันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด สิ่งที่จะนำมาซึ่งความหายนะในชีวิตความล้มเหลวในชีวิตก็มาจากบาปที่พวกเราได้กระทำและในวันอาคิเราะห์ข้างหน้าก็เช่นเดียวกันสำหรับคนที่ไม่ได้รับการอภัยโทษ ก็จะได้รับการล่าช้าในการเข้าสวรรค์หรือไม่ก็จะต้องตกนรกไป สวรรค์จะไม่ ต้อนรับบรรดาคนที่มีในเรื่องของความผิดบาป ด้วยนี้นะครับผลบุญที่ยิ่งใหญ่ของการถือศีลอดวันอาชูเราะห์จึงเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้ว่าเราจะมองดูว่าการอภัยโทษนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกับผลบุญอื่นๆที่เป็นหลายๆเท่าแต่ผลบุญของเขานั้น เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ด้วยนี้ จึงขอ เชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ในการที่จะถือศีลอดในวันอาชูเราะห์ซึ่งปีนี้วันอาชูเราะห์ตรงกับวันอาทิตย์ที่30เดือนสิงหาคม 2563 และที่ดียิ่งกว่านั้นก็คือสิ่งที่ท่านนบีบอกว่าถ้าฉันมีชีวิตอยู่ฉันจะถือที่อดในวันตาซูอาก็คือวันที่9มุฮัรรอม ซึ่งวันที่9ก็จะตรงกับวันเสาร์ที่29สิงหาคม 2563นั้นใครที่สามารถที่จะถือศีลอดได้ทั้ง2วันก็จะเป็นสิ่งที่มีความประเสริฐ แต่ถ้าไม่ได้ทั้ง2วันขอให้พวกเราทุกคนได้พยายามในการที่จะถือศีลอดวันอาชูเราะห์ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่30นี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านและก็พยายามที่จะเผยแพร่เชิญชวนคนในครอบครัวคนในองค์กรเพื่อที่จะปฏิบัติตามสุนนะห์นี้และได้รับผลบุญที่ยิ่งใหญ่คือการได้อภัยโทษ1ปีที่ผ่านมาครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม
รายงานจากท่านอบีกอตาดะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งมีผู้ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงวันอาชูรอท่านนบีได้ตอบว่าซิยามุนยอมุนอาชูรออัสตะฮิบบุอัลลอฮ์อัยยุกัฟฟิรซะนะอัลลตีกับละฮูการถือศีลอดในวันอาชูรอเป็นที่รักยิ่งนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์จะทรงอภัยโทษให้แก่เขาสำหรับบาปในปีที่ผ่านมาของเขาบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม
Tonight.